ประเสริฐอีกวันหนึ่ง ที่เราทั้งหลายได้มีชีวิตเหลือรอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้ ทั้งยังมีสุขภาพพลานามัยดีที่ยังเป็นไปได้ดีๆ และยังเป็นผู้ฝวนฝายใฝ่ใจ ต่อการแสวงหาธรรมะ หรือต่อการแสวงหาทางแห่งความประเสริฐ หรือทางอันประเสริฐของชีวิต ที่สำคัญการฟังจะต้องจับเอาอุบาย จับเอาอุบายคือวิธีการ ที่จะนำไปใช้ในชีวิตของเราเพื่อความดับทุกข์ให้ได้ ไม่ว่าอุบายอย่างหนึ่งอย่างใด เป็นต้นว่าอุบายในการบังคับใจของตนเองให้สงบ เราจะทำอย่างไรเมื่อได้ยินได้ฟังสิ่งที่ท่านชี้แนะเช่นท่านบอกให้มีสติรู้ปัจจุบัน พยายาม มีสติบังคับใจตนเองและทำแต่สิ่งที่ดีเสมอ แม้อารมณ์ใดเข้ามากระทบหรือสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาในจิตใจ ในทางที่ทำให้จิตของเราละปกติเดิมไป ก็พยายามควบคุมบังคับ มนุษย์ประเสริฐเลิศแท้นั้นอยู่ที่การรู้จักบังคับตนเองรู้จักฝึกฝนตนเองและรู้จักการพัฒนาตนเอง จนเกิดความรู้ความเข้าใจความสามารถที่จะนำชีวิตของตนเองให้ได้รับความสุขความเจริญ ทั้งชีวิตและจิตใจเป็นของที่ต้องเดินคู่กันไป ชี